นี่คือสระโอะ
เอากอไก่มาใส่
อ่านว่ากอโอโก นี่คือสระโอะ
เอาจอจานมาใส่
อ่านว่าจอโอโจ นี่คือสระโอะ
เอาตอเต่ามาใส่
อ่านว่าตอโอโต นี่คือสระโอะ
เอาปอปลามาใส่
อ่านว่าปอโอโป นี่คือสระโอะ
เอาหอหีบมาใส่
อ่านว่าหอโอโห นี่คือสระโอะ
เอาสอเสือมาใส่
อ่านว่าสอโอโส นี่คือสระโอะ
เอาขอไข่มาใส่
อ่านว่าขอโอโค นี่คือสระโอะ
เอาคอควายมาใส่
อ่านว่าคอโอโค นี่คือสระโอะ
เอาชอช้างมาใส่
อ่านว่าชอโอโช นี่คือสระโอะ
เอาลอลิงมาใส่
อ่านว่าลอโอโล นี่คือสระโอะ
เอานอหนูมาใส่
อ่านว่านอโอโน นี่คือสระโอะ
เอาพอพานมาใส่
อ่านว่าพอโอโพ
แล้วก็มามาแล้วก็จบเลยอาจารย์
ใช่